สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะครับ ผมจะพามาดูงานติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้า พร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะจากทางเรานะครับผม รถรุ่น Haval Jolion นะครับ ตอนนี้กำลังฮิตกันเลยนะครับ ในการติดตั้ง ทั้งหมดการปิดเปิดของฟังก์ชันนี้จะมี สี่ จุดนะครับ เรามาดูจุดที่หนึ่งกันเลยนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ เป็นเปิดปิดด้านหน้าคนขับนะครับ อยู่ด้านล่างนี้นะครับผม แล้วก็มีไฟส่องสว่างนะครับ เวลาเราเปิดไฟหรี่นะครับผม มาเดี๋ยวกดเปิดกันเลยนะครับ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า มาดูงานติดตั้งนะครับผมติด ตั้งด้วยช่างมืออาชีพนะครับผม อ่ารูสายไฟนะครับ ไม่มีสายไฟห้อยไม่มีสายไฟนะครับ แล้วก็ กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่มีน้ำเข้ารถแน่นะครับ แล้วก็จุดต่อมานะครับ จุดที่สองนะครับ คือปิดด้านหลังฝาท้ายนะครับ ตรงนี้เลยนะครับกดลงไปเลย ฝาท้ายของเราจะปิดนิ่มเงียบมากนะครับ เพราะว่าฝาท้ายของทางร้านเรานั้นเป็นระบบกรดูดบนนะครับ ปิดนิ่มเงียบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิดจากฝาท้ายเดิมได้นะครับ ไม่ต้องดึงหรือกระชากนะครับ แค่สัมผัสลงไปเลย ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมานะครับ นี่ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเปิดปิดด้วยรีโมทนะครับรีโมทคอนโทรลนะครับผม อันนี้เราไม่ได้ดัดดัดแปลงหรือตัดต่ออะไรกับตัวรีโมทเลยนะครับ สามารถใช้รีโมทสำรองของลูกค้าได้เลยนะครับกดปิดลงไปเลยครับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งปิดและเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่ง ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาเลยนะครับ และฝาท้ายของทางร้านเรานะครับ จะมีระบบ safety กันหนีบให้นะครับผม เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานครับ กันหนีบนิ่มมากนะครับ ไม่ไม่เจ็บนะครับ บีบลงมาเลย และ ตัว จุดต่อไปนะครับ คือระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะครับ ไวมากนะครับ สั่งการไวมาก แล้วก็ ปิดลงมานิ่มๆเลยฝาท้ายของทางร้าน ตัวนี้จะเป็นกุญแจ keyless นะครับผม ผมจะล็อกรถให้ดู กระจกพับแล้วนะครับ ล็อกรถ แล้วเวลาที่เราเดินมาครับเราไม่มีมือที่จะเปิดนะครับ เราไม่ต้องล้วงเลย เพียงแค่รีโมทอยู่ใกล้ตัวรถนะครับ อยู่ใกล้ระยะ keyless สามารถเตะเปิด แล้วรถก็จะปลดล็อกให้เลยนะครับ แล้วก็จะเปิดฝาท้ายขึ้นมาให้นะครับ นี่ นะครับหากท่านใดนะครับสนใจโปรโมชั่นดีๆฝาท้ายดีๆและงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับผม ติดต่อเราได้ที่เพจร้าน JSPRO หรือฝาท้ายเฟรมออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
We could rush into a table, we could take it slow. Got me in a trance.